เสียตัน บินสูงๆลงซ่าๆทำเวลากลางอากาศได้หลายๆ พร้อมนับ3 2 1ไป
ดันไปลูกดันไป สุดยอดนะครับผม บั้งไฟแสนบั้งที่3ครับทีมงานแอ็ดเทวดาครับ
หมุนจะออกจากฐาน
ทำการจุดที่บัตรม่วงครับผม3บังครับบังนี่ครับสุดยอดที่กันครับของการเดินทางทันรุ่นต่อไปครับว่าสิใจจักวิ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดออกมา เล็งเกินไปบ่ ล่างมาล่างมา